พวกเขาคือหนึ่งในตำนานสโมสรที่เก่าแก่ และมีอิทธิพลที่สุดในประเทศอังกฤษ พวกเขาเป็นหนึ่งในหกสโมสร ผู้ก่อตั้งลีกฟุตบอลอาชีพของประเทศ แต่ทว่าณเวลานี้ พวกเขากลายเป็นทีมที่หายเข้ากลีบเมฆ และต้องตกชั้นไปไกลถึงศึกลีกวัน สวัสดีครับ โฟนตุงสตอรี่วันนี้ขอเสนอเรื่องราวของอดีตกาลากาติกอส แห่งเกาะอังกฤษ โบลตัน วันเดอร์เรอร์ ถ้าหากพูดถึงโบลตันนะครับ ผมเชื่อว่าแฟนบอลยุคสักประมาณต้นปี สองพัน ก็น่าจะพอจำทีมนี้กันได้ พวกเขานำนักเตะที่เป็นดาวดัง และก็ที่เป็นดาวค้างฟ้ามารวมตัวกัน ภายใต้การนำทีมของบิ๊กแซม แซมอาลาไดซ์ ในช่วงปี สองพัน ครับ บิ๊กแซมสามารถเปลี่ยนสถานะของโบลตัน จากทีมที่ดิ้นรนหนีการตกชั้น กลายมาเป็นหนึ่งในทีมที่น่าจับตามองที่สุดของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ โบลตันในยุคนั้นนะครับ ได้ดึงตัวผู้เล่นที่มีชื่อเสียงระดับโลกในวัยโรยรามารวมทีมกัน ไม่ว่าจะเป็นนักเตะอย่างอีวานคอมโป อดีตกองหลังของเรอัลมาดริด ยูริจอเกฟ กองกลางทีมชาติฝรั่งเศส ชุดแชมป์ฟุตบอลโลกปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด เจเจโอโคชา เพลย์เมเกอร์จอมทักษะทีมชาติไนจีเรีย และยังมีนักเตะฝีเท้าดีอีกหลายๆคน โบลตันในยุคของแซมอาลาไดซ์ครับ ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม พวกเขาจบท็อป แปด สี่ฤดูกาลติดต่อกัน ระหว่างปี สองพันสี่ ถึงปี สองพันเจ็ด โดยอันดับสูงสุดที่พวกเขาทำได้นะครับ ในช่วงเวลานั้นคืออันดับที่ หก ในฤดูกาล สองพันสี่ ถึง สองพันห้า ซึ่งเป็นอันดับที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสร และพวกเขาก็ได้สิทธิ์ไปเล่นในศึกยูฟ่าคัพด้วย และก่อนที่โบลตันจะกลายเป็นทีมรวมดาราโลก ฉบับดาวค้างฟ้า โบลตันค่อยๆสร้างทีมในยุคเริ่มต้น ในรูปแบบของการจ่ายเงินแบบย่อมเยา แต่เต็มไปด้วยคุณภาพ โบลตันครับ กวาดนักเตะฝีเท้าดีกรีทีมชาติได้หลายคน ไม่ว่าจะเป็นกูดนี่เบิร์กสัน ไอเดอร์กูจอนเซนจากไอซ์แลนด์ นาธานเบลกจากเวล เพอร์ฟรานเซนจากเดนมาร์ก ริคาโดการ์ดเนอร์จากจาไมกา และยูซี่ยัสคิเลเนนจากฟินแลนด์ โบลตันครับ ได้ตัวนักเตะเหล่านี้มาอยู่ในทีม ด้วยราคารวมกันทั้งหมดเพียงแค่ สองล้านหกแสน ปอนด์เท่านั้น โดยในเฉพาะในรายของกูดนี่เบิร์กสัน ปราการหลังตัวแกร่ง โบลตันซื้อเข้ามาร่วมทีม ด้วยราคาช็อกวงการเพียงแค่ หกหมื่นห้าพัน ปอนด์เท่านั้นเอง ในตอนนั้นนะครับ โบลตันวางแผนที่จะกลับขึ้นสู่พรีเมียร์ลีกให้ได้ หลังจากต้องตกชั้นไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด และในฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ถึง สองพัน โบลตันใช้กุนซือไปถึง สาม คน จนกระทั่งเปลี่ยนมาเป็นบิ๊กแซม โดยบิ๊กแซมเข้ามาคุมโบลตันในช่วงเดือนตุลาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า และนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นของกาลากาติกอสยุคดาวโรย บิ๊กแซมครับใช้เวลาหนึ่งฤดูกาลครึ่ง เขาพาโบลตันเลื่อนชั้นกลับไปสู่พรีเมียร์ลีก จากนั้นโบลตันก็ไปดึงตัวนักเตะดาวโรยชื่อดังมารวมตัวกันจากหลายๆทวีปทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นนักเตะอย่างฮิเดโตชินากาตะ เอลฮัจจิดียุฟ เจเจโอโกชา ยูริจอเกฟ นิโคล่าเนลกา และอีกหลายๆคน โบตันในยุคของบิ๊กแซมครับเคยทะลุไปถึงรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายในศึกยูฟ่าคัพ เคยจบอันดับที่ หก ของศึกพรีเมียร์ลีกชนิดที่แต้มน้อยกว่าเอเวอร์ตันเพียงแค่สามแต้มเท่านั้น ไม่อย่างนั้นล่ะครับพวกเขาอาจจะได้ไปเตะยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาแล้วในฤดูกาล สองพันสี่ ถึง สองพันห้า ซึ่งการพลาดไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในครั้งนั้นนะครับ มันกลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของจุดแตกหักระหว่างบิ๊กแซมกับฟิลการ์ไซเจ้าของทีมโบตัน และในที่สุดนะครับแก้วที่มันร้าวก็แตกลงจนได้ ในช่วงต้นปี สองพันเจ็ด หลังจากที่บิ๊กแซมไปของบจากทางฟิลการ์ไซแต่เขากลับปฏิเสธคำขอของบิ๊กแซม โดยสาเหตุหลักๆนะครับเกิดจากที่ทั้งคู่คิดเห็นไม่ตรงกันบิ๊กแซมต้องการนำทีมโบตันไปฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกให้ได้ โดยฟิลการ์ไซนะครับก็มองว่าแค่นี้โบตันก็มาไกลเกินฝันแล้ว นั่นเลยทำให้ยุคกาลากาติกอสดาวโรยของบิ๊กแซมต้องปิดฉากลงไป และเป็นการปิดตำนาน แปด ปีของบิ๊กแซมด้วย และหลังจากนั้นนะครับก็เข้าสู่ยุคมืดอย่างแท้จริงของโบตันเพราะปีต่อๆมาผลงานของพวกเขาค่อยๆร่วงลงไป จนกระทั่งในฤดูกาล สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบสอง ผลงานของพวกเขาก็ย่ำแย่หนักจบฤดูกาลพวกเขาต้องตกชั้นลงไปเล่นในเดอะแชมเปี้ยนชิพ และยิ่งไปกว่านั้นครับผลงานของโบตันยิ่งดำดิ่งลงเหวพวกเขาต้องตกชั้นไปไกลถึงลีกทูก่อนที่จะกลับมายังลีกวันได้ในปัจจุบันนี้ณเวลานี้นะครับเอียนอีแวตคือกุนซือคนปัจจุบันของโบตันส่วนสนามเหย้าอย่างรีบ็อกสเตเดียมก็ได้เปลี่ยนชื่อไปเป็นทาง University of Bolton Stadium ในฤดูกาลนี้นะครับ The Trotter โบตันวันเดอเรอร์เคยออกสตาร์ทฤดูกาลด้วยการถูกสั่งให้ติดลบถึง สิบสอง แต้มเนื่องจากพวกเขามีปัญหาในเรื่องของการชำระหนี้ แถมมีนักเตะจากทีมชุดใหญ่เหลืออยู่เพียงแค่ห้าคนเท่านั้น พวกเขาเลยจำเป็นต้องส่งนักเตะดาวรุ่งลงสนามแต่โชคก็ยังเข้าข้างโบตันอยู่ครับ เมื่อทางฟุตบอลเวนเจอร์ลิมิเต็ดคือพระเอกขี่ม้าขาวพวกเขาเข้ามาเทคโอเวอร์ได้ทันเวลาพอดีไม่อย่างนั้นนะครับชื่อของโบตันอาจจะเหลือไว้เพียงแค่ความทรงจำสีจางๆเท่านั้น ในฤดูกาลนี้นะครับเราก็ต้องมารอดูกันละครับว่าโบตันจะกลับมาได้หรือเปล่า และนี่ก็คือเรื่องราวของอดีตกาลากาติกอสแห่งเกาะอังกฤษ โบตันวันเดอเรอร์ วันนี้ผมโฟนตุงขอลาทุกคนไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดกระดิ่งเพื่อจะได้แจ้งเตือนทุกคลิปของช่องโฟนตุงและเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ